มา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  ชับอ่าฮะ นี่เลยทุกคน ตอนนี้เต็มไม้เต็มมือแล้วนะทุกคน กระเป๋าอยู่ที่มูมู นี่ส่วนมูมูก็เก็บใบส้มป่อยนะยอดอ่อนๆเลยทุกคน นะ นี่ทุกคน มีนกน้อยในกรงนก นี่นะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็ไม่ได้พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าป่าเนาะวันนี้น้ำจะมาหาผักนะคะ มาหาผักที่ไหนเอ่ยนี่เลย ที่ไร่น้องดิดนะคะ น้องดิดก็อยู่นู้นอยู่บนกระต๊อบนู้นนะกำลังหุงข้าวหรือเปล่าไม่รู้ควันไฟลอยเลย แล้ววันนี้น้ำเองก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับน้องมูมูนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้างเนาะเราจะได้ผักอะไรบ้าง แล้วค่อยแวะไปหาน้องดิดนะคะไม่อู้ไปเยอะ นี่ส่วนมูมูก็เก็บใบส้มป่อยนะยอดอ่อนๆเลยทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นยอดมะรุมอ่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยเนาะ เก็บไปด้วยเลยจ้า นี่ ยอดอ่อนๆ นี่เลยค่ะ จะหวานนะเวลาเราเอาไปต้มหวานมาก ตอนนี้เต็มไม้เต็มมือแล้วนะทุกคนกระเป๋าอยู่ที่มูมูนะคะ นี่เลย มะเขือลูกใหญ่ๆเลยนะคะปลอดสารพิษเนาะ ไม่ได้ฉีดยาแต่อย่างใดนะคะ นี่เลยทุกคนน้ำหอบในเสื้อเลยเนาะ ไม่มีที่ใส่นะคะเพราะกระเป๋าอยู่ที่มูมูเนาะแล้วตอนนี้ก็ร้อนมากๆเหงื่อแตกเลยนะร้อนร้อนจริงๆค่ะ ตอนนี้น้ำก็เรียกมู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 ไม่ได้ยินเลยโม โอ้ดังอยู่ข้างบนนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปหามูมูกัน อุ้ย ลื่นลื่นลื่นนู่นทุกคนมูมูอยู่นู่น เรียกต้องหลายรอบไม่ขาน เฮ้ย เหนื่อยก็เหนื่อย เอากระเป๋ามา เอา โอ้ยร้อน
ใจเย็นๆ
ร้อนมากเลย
ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยร้อน
ใช่ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนจริงทุกคน ร้อนแบบ ร้อนอบอ้าวมากเนาะ ฟู่ นี่เลยเนาะ นี่เลยทุกคนลูกใหญ่ๆนี่นะเดี๋ยวต้องหามองดูดีๆ
นี่นะเธอ นี่หน่อยนะเธอ ก็จะไม่เธอ
นี่ทุกคน มีนกน้อยในกรงนกด้วยนะนี่เลย มันบินใหญ่เลย อันนี้จะเป็น ยาสูบนะทุกคนที่เขาไอเนี้ยเนาะ ที่เขาเอามาสูบกันนะคะนี่ มันจะใบมันจะเหนียวเหนียวเนาะเวลาจับข้างหลังเงี้ย อันนี้มันยังไม่แก่นะ ถ้าแห้งๆอ่ะ กลิ่นก็จะเหมือนยาสูบเลยทุกคนเนี่ย ต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะมีดอกด้วย ใบมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไปต่อ
พอดี ก็เคยไปนี่ มาดูละลิ
ดูเลย ทุกคนเห็นมะละกอสุกไหมสองลูกแต่อีกลูกหนึ่งโดนกินไปแล้วนะคะ นุ่นเลย นู่น นู่นเลยโอ้โหสีสันน่ากินเลยนะ มูมูของเราก็จะทำการปีนแล้วนะทุกคน อ่ะ สู้สู้สู้ อันนี้กินไม่ได้แล้ว โอ้โหเรามาทิ้งไก่ขายด้วยนะ อาซิเจนนี่ก่อนมู มา ชับอ่าฮะ นี่เลยทุกคน โอ้ยน่ากินมาก โอเคพอแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บยอดตำลึงด้วยนะ ยอดตำลึงเยอะมากๆนี่ ยอดอ่อนๆเลย นี่เลยทุกคนยอดอ่อนๆเลยนะ นี่ทุกคนเราจะเก็บลูกสูบไปทำพันธุ์นะ โอเคนี่เลย เหนื่อยมากๆเขาชันมากๆดูสิ
ได้ช่วย
ตอนนี้ก็มาถึงกระต๊อบน้องดีดแล้วดีดก็อยู่นู่นเลยทุกคนนู่น <laughs> เป็นไงเหงาเหงาทำอะไร
ร้อน ร้อน ไม่ได้ทำอะไรนั่งก่อไฟเล่น
เหรอนึกว่าหุงข้าวซะอีก
ยังเลยยังไม่ได้หุงเลย
โอ้เดินขึ้นเขามาค้นเหนื่อยส่วนมูมูก็ไปนู่นทุกคน เดี๋ยวขึ้นบ้านน้องดิดนะ โอ้ ลมพัดเย็นขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้โคตรร้อนเลย โอ้ย ทุกคนขึ้นมาอยู่บนกระต๊อบที่เย็นขึ้นมาหน่อยเนาะ เฮ้ยสดชื่น นี่เลย กระต๊อบน้องดิดก็ผุพังไปเยอะเลยนะ
เยอะ
ไม่ได้มานานมากๆเนี่ยเวลาเราเหยียบต้องระวังนะมันยุบยุบเนี่ย เดี๋ยวหากนี่ตกลงไปข้างล่างนี่
อืม
เจ็บอยู่เด้อ
ใช่ต้องเนรมิตใหม่แล้ว
ฮะ
ไม่เจ็บหรอก
โอ้ไม่เจ็บนี่ไม่เหลือ นู่นมูมูอยู่นู่น ขึ้นมาพักก่อนเดี๋ยวกลับ ทุกคนดูดิ ขึ้นมากระต๊อบดิบดูดิ นี่ไงนี่ไงเนี่ย มันดาม เนี่ย
กลัวยาเราเนี่ยไม่หรือว่าบอย
เป็นไรทำไมต้องย่องๆมาด้วยอ่ะ
กลัว
กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
กลัวตกลงไปเหรอ
ไม่กลัวอะไร
ดูดิดูดิ
แค่นี้เอง
เฮ้ยมูทำไมบ้านขยะอ่ะ อุ้ย มึงเดินที่บ้านขยะข้างหลังเลยอ่ะ
เรียนมันก็ใช่ไหม
เฮ้ยขยังชั่ว เย็นขึ้นมาหน่อยอ้อยฝนมานู่นดูดิ
เอาเรียนประจวบไม่ได้
อืม
โห จับยัง ไปแล้วนะดิ
จ้า
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องลากันแล้วเนาะคลิปนี้ก็
ครับผม
น้ำแค่มาหาผักที่ไร่น้องดิดนะ
ครับ
<laughs> เนาะ ก็ไม่รู้จะไป ทำอะไรเนาะก็เลยทำคลิปแบบสบายๆมาหาผักนะคะ
ได้
ก็ไม่ได้ไกลมากคือไร่น้องดิดเลยทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเรา3คนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
ครับผม